สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาสอนทำ Maplayout กันนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราต้องมีข้อมูลของเรานะคะ เปิดข้อมูลของเราขึ้นมาที่จะมาทำแผนที่นะคะ ถ้าเปิดแล้วนะคะ ก็มากดตรงที่ด้านล่างซ้ายนะคะ ตรง Layout View นะคะ กดเข้าไปก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็มาตั้งค่านะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ให้เขาสวยงามนะคะ แล้วก็เหมาะกับการทำแผนที่นะคะ ค่ะหลังจากปรับหน้ากระดาษนะคะ ให้สวยงามแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งค่าให้เขาอีกนะคะ ให้เป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ ก็มาตั้งค่าตรงไฟล์นะคะ กดไปที่ไฟล์ แล้วก็กดตรง Page and Print Setup นะคะ ต่อมานะคะ ตรง Name นะคะ เราจะตั้งให้เขาเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เพราะตรง Size ของเรานะคะ เราจะตั้งเป็น เอ สี่ นะคะ เพื่อง่ายต่อการปริ้นนะคะ ก็จะได้หน้ากระดาษแบบนี้นะคะ แล้วค่าตรง Orientation นะคะ ตั้งค่าให้เป็น Portrait นะคะ แล้วกดโอเค นี่นะคะ เราก็จะได้แผนที่ของเรามาแบบนี้แล้วนะคะ เป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ นะคะ จากนั้นก็ลองปรับแต่งแผนที่เราดูนะคะ เพื่อความสวยงาม ต่อมานะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนชื่อให้เขานะคะ ตรง Table of Content นะคะ เราจะมาเปลี่ยนชื่อเพื่อง่ายและเพื่อให้ความเข้าใจเกี่ยวกับตอนที่ทำคำอธิบายสัญลักษณ์ของเรานะคะ อันนี้ยังมีเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ แล้วก็คลิกไปที่ที่ตรงเราที่จะเปลี่ยนนะคะ คลิกไปสองครั้งนะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้มานะคะ จากนั้นเราก็เปลี่ยนได้เลยค่ะ นั้นก็กด Enter นะคะ ข้อมูลของเราก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำเข็มทิศนะคะ เริ่มก็มากดตรง Insert นะคะ แล้วมากดตรง Not Arrow นะคะ เพื่อจะมาทำเข็มทิศ จากนั้นเราก็เลือกนะคะว่าเราจะใช้อันไหน นี่นะคะ เราก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะเอาเข็มทิศนะคะ มาไว้บนขวานะคะของแผนที่ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่ Scale Bar ให้เขานะคะ แล้วก็มากดที่ Insert อีกรอบนะคะ แล้วก็มาเลือกตรง Scale Bar นะคะ เราจะใช้อันนี้ นี่นะคะ เราก็จะได้มาแล้ว จากนั้นนะคะ เราก็กดคลิกขวา แล้วกดตรง Property นะคะ เราก็จะเปลี่ยนจากค่ามิลเป็นค่ามิเตอร์นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนตรงช่อง Label ให้เป็นภาษาไทยนะคะ แล้วเราก็มากดตรง Symbol ได้นะคะ อันนี้คือเราเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนี้ได้นะคะ แล้วกดโอเคดูนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ scale bar ของเราเป็นภาษาไทยแล้วนะคะ ถ้าเรายังไม่โอเคนะคะเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็กดคลิกขวาแล้วกด property นะคะ ค่ะ ก็จะมีให้เราปรับเพิ่มเพิ่มเรื่อยๆนะคะ แต่เราโอเคแล้วค่ะ เราก็กดโอเค ต่อมานะคะ เราจะมาทำมาตราส่วนให้เขานะคะ เรามากดคลิกตรงภาพให้เป็นกรอบสีฟ้างี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาปรับนะคะ มาตราส่วนให้เขานะคะ เราจะใช้เป็นมาตราส่วนหนึ่งต่อหมื่นสี่นะคะค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำมาตราส่วนให้กับแผนที่เรานะคะ แล้วก็กดนะคะ แล้วก็มาตั้งค่ามาตราส่วนให้เราก่อนนะคะ นี่นะคะ เราปรับ แล้วก็จะมาเขียนตรงนี้นะคะ ให้เป็นหนึ่งต่อหมื่นสี่นะคะ แล้วก็มากดที่ insert แล้วก็มากดตรง text นะคะ เพื่อจะมาพิมพ์นะคะ แล้วก็มาคลิกขวานะคะ แล้วก็กด property นะคะ เพื่อจะตั้งค่าของเรานะคะ อันนี้เราจะใช้ฟอนต์เป็นใช้ฟอนต์ Angsana New นะคะ ใช้ไซส์ประมาณ ยี่สิบ กดโอเคนะคะ ถ้าเราจะตั้งค่าของขนาดและสีของเราก็มาตั้งตรงนี้แหละค่ะ change symbol ลองตับลองตั้งค่าดูนะคะแล้วกดโอเคนะคะ กดโอเคอีกรอบค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้มาแล้วนะคะ มาตราส่วนที่เราจะมาเขียนในแผนที่นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาใส่คำอธิบายให้กับแผนที่เรานะคะ ก็มากดตรง insert นะคะ แล้วก็มากดตรง legend นะคะ นี่นะคะ ข้อมูลที่เราจะใส่นะคะ ก็อยู่ฝั่งนี้นะคะ ของเราทั้งหมดที่เปิดไว้ที่ table of content นะคะ เราปรับเปลี่ยนได้นะคะ ว่าเราจะใช้อะไรนะคะ legend แต่เราจะใช้ตามนี้ค่ะ อันนี้เราก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ หรือว่าจะปรับเอาลงล่างสุดบนสุดแล้วก็เอากลับมาได้นะคะ แล้วก็จะเรียกกลับมาคืนนะคะ แต่เราจะใช้ตามนี้นะคะ ก็กด next ไปนะคะ ตรง legend ตรงนี้นะคะ เราจะตั้งค่าหัวข้อให้เขาเป็นภาษาไทยนะคะ ก็คือคำอธิบายสัญลักษณ์นะคะค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็สามารถปรับชื่อของเราได้เลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นสีดำนะคะ ไซส์ของเราเราจะใช้ประมาณ สิบหก นะคะ ฟอนต์เราจะเปลี่ยนของเราเป็น Angsana New นะคะ ค่ะ แล้วก็กด next ไปค่ะ ตรง border นะคะ ก็คือเป็นเส้นขอบนะคะ เราจะเลือกที่ หนึ่ง นะคะ background เราก็ไม่เลือกนะคะ อันนี้แล้วก็ drop shadow นะคะ แล้วก็ไม่เลือกนะคะ แล้วก็กด next ไปนะคะ เราก็กด next ไปอีกรอบนะคะ แล้วกด finish นะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้แสดงคำอธิบายสัญลักษณ์มานะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำเพื่อบอกตำแหน่งนะคะ เราก็จะมากดตรง insert นะคะ แล้วก็มากดตรง data frame นะคะ เพื่อจะบอกตำแหน่งของแผนที่ของเรานะคะ ว่าอยู่ที่ไหน ก็ปรับแต่งกรอบนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเลือกใช้ข้อมูลนะคะ เข้ามานะคะ แล้วกดคลิกขวานะคะ แล้วกด add data นะคะ หรือว่าเราจะเลือกดึงข้อมูลมาจากแคตตาล็อกของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความสะดวกของเรานะคะ จะกด add data เราจะเลือกชนอำเภอมานะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้โพลีกอนเข้ามาอยู่ในกรอบของเรานะคะ ต่อมานะคะ เราจะเอาขอบเขตนะคะ ดึงเข้ามาใส่ในนี้นะคะ เราสามารถเลือกตรงแคตตาล็อกก็ได้ หรือว่าจะเลือกดึงอย่างนี้เข้ามาก็ได้นะคะ ตรง table of content นะคะ ดึงเข้ามาในกรอบของเรา นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งสีนะคะ แล้วก็คลิกตรงโพลีกอนของเราตรงนี้นะคะ เราจะไม่ใช้สีนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะซูมให้เห็นกับโพลีกอนขอบเขตของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ แล้วก็มากดตรง zoom in นะคะ เพื่อที่จะซูมเข้าไปหาแผนที่โพลีกอนบูรพาของเรานะคะ จะซูมออกก็ได้นะคะ ก็คืออยู่ข้างกันเลยค่ะ ก็คือซูมเอานะคะ นี่นะคะ เราจะใช้เครื่องมือแพนนะคะ เพื่อขยับแผนที่ให้สวยงาม ต่อมานะคะ เราก็จะมาใส่ชื่ออำเภอให้เขานะคะ เพื่อที่จะแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าเราอยู่บริเวณตรงไหน เราจะใช้เครื่องมือ insert อีกรอบนะคะ แล้วก็จะใช้ text นะคะ เพื่อพิมพ์ อันนี้เราใช้อำเภอชลบุรีนะคะ อำเภอเมืองชลบุรี นี่นะคะ เราก็จะได้นะคะ ของเรามาอย่างนี้ ตรงนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันนะคะ เราก็กดคลิกขวาแล้วก็กด property นะคะ นี่เราจะเปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นอังสนานิวค่ะ Size ก็ปรับประมาณ สิบสี่ นะคะ เราจะใช้เป็นตัวหนาด้วยนะคะ กดโอเคค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็จะได้นะคะ ระบุตำแหน่งให้เขาแล้วนะคะ เราอยู่ อำเภอเมืองชลบุรีค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาใส่ชื่อแผนที่ตรงนี้ตาสัญลักษณ์มหาลัยแล้วก็ชื่อผู้จัดทำนะคะ เราจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เราก็มากดหาเครื่องมือของเรานะคะ กดเครื่องมือ draw นะคะ ถ้าไม่มีเรากดคลิกขวานะคะ ก็จะขึ้น มาให้เราเลือกนะคะ เครื่องหมาย draw นี่ค่ะนะคะ เครื่องหมาย drawing นะคะ เครื่องมือ drawing นะคะ เราจะใช้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้นะคะ หรือว่าเราจะสามารถใช้อันอื่นนะคะ แล้วแต่เรา แต่เราจะใช้ rectangle นะคะ เป็นสี่เหลี่ยม ค่ะ นี่ก็ปรับขนาดให้เท่าๆกับกันนะคะ เพื่อความสวยงาม นี่แล้วเราจะได้กรอบสี่เหลี่ยมมาแล้วนะคะ เราก็สามารถปรับสีปรับขนาดได้นะคะ ตามใจชอบของเราเพื่อความสวยงามนะคะ เราจะปรับสีให้เขานะคะ แล้วก็กดคลิก ขวานะคะ แล้วกด property นะคะ เราจะใช้ no color นะคะ เราจะไม่ใช้สี แล้วก็กดโอเค ต่อมานะคะ เราก็จะมา ใส่รูปให้เขานะคะ ก็มากดตรง insert นะคะ แล้วมากดตรง picture นะคะ เพื่อจะใส่รูปให้เขา จากนั้นเราก็หาไฟล์ที่เป็นตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยบูรพาเข้ามานะคะ เดี๋ยวซูมเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพิมพ์ชื่อผู้จัดทำนะคะ ชื่อแผนที่นะคะ แล้วก็มากด insert นะคะ แล้วก็มากด text นะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์นะคะ นี่นะคะ เราก็พิมพ์มาแล้วนะคะ ชื่อแผนที่ แล้วก็เราจะพิมพ์เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเราจะลบ ของเรานะคะ แล้วก็มากดคลิกขวา แล้วก็กด property นะคะ แล้วมาพิมพ์เพิ่มเติมได้นะคะ เราจะพิมพ์คณะผู้จัดทำนะคะ ค่ะ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถ ปรับฟอนต์ปรับขนาดได้ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ change symbol นะคะ กดเข้าไป เราก็จะปรับนะคะ เป็นฟอนต์อังสนานิวที่เราใช้ตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็ จะมาปรับขนาดให้เขานะคะ เราจะใช้ประมาณ สิบสี่ นะคะ แล้วก็กดโอเคไปนะคะ อันนี้เราก็สามารถปรับได้นะคะ ว่าเราจะเลือกให้เขาอยู่ตรงกลางชิดหรือว่าชิด ขวานะคะ แล้วก็กดโอเคไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ชื่อแผนที่ ผู้จัดทำนะคะ แล้วก็ได้ ตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมาสร้างเส้นกริดให้กับแผนที่นะคะ โดยที่เราเอาเมาส์นะคะมาคลิกบริเวณแผนที่ค่ะ นี่ค่ะ ให้มันขึ้นกรอบเป็นเส้นสีแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกขวาเลือก property นะคะ จากนั้นให้กดเลือก grid ค่ะ แล้วก็ new grid ก็จะมีให้เราเลือก สาม แบบนะคะ คือแบบแรกนะคะ Latitude นะคะ ก็คือใช้เส้น meridian longitude เส้นขนาน latitude อ้างอิงตามพิกัดทางภูมิศาสตร์ค่ะ อันที่สองนะคะ Measure grid นะคะ แบ่งแผ่นที่เป็น grid ตารางค่ะ อันที่สาม reference นั่น grid นะคะ ก็จะเป็นการแบ่งแผนที่ใช้ดัชนีอ้างอิงตามรหัส grid ค่ะ โดยเราจะเลือกเป็นแบบที่สองค่ะ Measure grid นะคะ แล้วก็กด next ค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีให้เราเป็นรูปแบบนะคะ ให้เราเลือกมี สาม แบบก็คือแบบแรกนะคะ คือ label only นะคะ จะแสดงค่า x y ค่ะ อันที่สองจะเป็น tick marks and label นะคะ ก็จะแสดงทั้งค่า x y แล้วก็สัญลักษณ์ค่ะ อันที่สามนะคะ grid and label นะคะ จะแสดงค่า x y แล้วก็ตารางในแผนที่ค่ะ เราจะใช้เป็น label only ค่ะ แล้วก็สามารถเช็คค่าพิกัดนะคะที่นี่ได้เลยนะคะ ก็กด property ค่ะ เราจะใช้ ยู ที เอ็ม นะคะ เป็นโซน สี่สิบเจ็ด เหนือนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็กด next ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็สามารถปรับขนาดได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับฟอนต์ได้ตรงที่ labeling ค่ะ คลิกตรงนี้นะคะ มาเปลี่ยนตรงนี้เลือกเป็นอังสนานิ้วค่ะ แล้วก็ไซส์ประมาณ สิบสี่ นะคะ กดโอเคได้เลยค่ะ แล้วก็ next ตรงนี้ก็สามารถกด finish ได้เลยค่ะ แล้วก็กดโอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากปรับเปลี่ยนขนาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถคลิกขวาแล้วก็เลือก property ได้เลยค่ะ แล้วก็กดที่ property นะคะ ก็สามารถมาปรับฟอนต์ได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่กด เราไม่อยากปรับเปลี่ยนอะไร เราก็สามารถกดโอเคได้เลยค่ะ จากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปเราก็จะมาทำชื่อให้แผนที่เรานะคะ เราก็ไปหาเครื่องมือ drawing ถ้าถ้าไม่มีเราก็ต้องคลิกขวาตรงพื้นที่ว่างๆตรงนี้ก่อนนะคะ คลิกขวาแล้วก็มาเลือก draw ต่อไปเราก็มาเลือกสี่เหลี่ยมนะคะ ก็วาด เพื่อทำพื้นหลัง แล้วก็คลิกขวาเลือกที่ property เพื่อไปเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะใช้เป็นสีส้มอ่อนนะคะ แล้วก็กดโอเคเลย ต่อมาแล้วก็พิมพ์ชื่อให้ตัวแผนที่นะคะ แล้วก็มาที่ insert แล้วก็ title แล้วก็พิมพ์ชื่อว่าแผนที่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็สามารถ ปรับเปลี่ยนฟอนต์ขนาดได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ไปที่ property
ไม่ต้องตกใจนะ
อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แบบบางคนอาจจะตกใจ แต่ว่าเราก็มาที่ change symbol เลยค่ะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนฟอนต์เป็นอังสนานิว แล้วก็ขนาดประมาณ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็ตัวหนา แล้วก็กดโอเคเลยค่ะ แล้วก็โอเคอีกรอบ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ชื่อในแผนที่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าเราอยากจะตกแต่งแผนที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มากดตรงที่เส้นกริดข้างบนนะคะ ให้เป็นเส้นสีฟ้าลงมายาวๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถปรับแต่งได้ว่าเราจะใช้แบบไหนให้มันสวยงามนะคะ นี่นะคะ หรือว่าถ้าเราทำเส้นผิดเราก็กดสามารถเคลียร์กริดได้นะคะ ก็กดตรงไม้บรรทัดตรงข้างบนนะคะ ก็กดเคลียร์กริดนะคะ หนึ่งเส้น หรือว่าเราจะเคลียร์หมดก็กดตรงเส้น clear all grid นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ปรับแต่งนะคะ ให้มันสวยงาม ด้านข้างก็สามารถใช้เส้นกริดได้นะคะ หากเราปรับเส้นที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็เคลียร์กริดออกให้หมดเลยค่ะ ก็กดตรง clear all grid ข้างล่าง ข้างข้างๆด้วยนะคะ แค่นี้เราก็จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นแผนที่ จากนั้นเราก็ไปบันทึกนะคะ ออกได้เลยค่ะ